ดวนดวนเสมาเพชรได้คิวดวลเดือดฟิลิปเป้โลโบภาค สอง ครับ หลังจากความพ่ายแพ้ที่น่าเสียดายในคราวก่อนนะครับเสมาเพชรเนี่ยขอโอกาสกลับมาแก้มืออีกครั้ง หลังจากทำฟอร์มล่าสุดดีเยี่ยมมากๆนะครับโดยการเอาชนะก้าวหน้า พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหรือก้าวหน้าสจโต้งปาจีนนั่นแหละครับไปในแค่ยกแรกนั่นเองนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเสมาเพชรได้แพ้น็อกให้กับฟิลิปเป้โลโบไปเนาะอย่างที่รู้ๆกันใน One Fight Night ครั้งที่ เก้า ซึ่งวันนั้นเนี่ยคู่เอกก็คือน้องโอเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับแล้วก็น้องโอก็เสียแชมป์ไปนะครับในการแข่งขันวันนั้นเนี่ยเสมาเพชรต่อยซ้ายเข้าปลายคางโลโบไปในยกที่สองนะครับได้นับแปดไป แต่พอถึงยกที่สามเนี่ยช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วด้วยความที่โลโบเองก็ไม่ได้มีอะไรจะเสียแล้วครับก็เลยตัดสินใจเป็นฝ่ายถล่มเป็นผลให้เสมาเพชรแพ้น็อกไปในยกที่สามนั่นเองนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยใน One Fight Night ครั้งที่ สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้หลังจากที่ประกาศออกมาแล้วว่ามีทั้งคู่ตะวันฉายซูเปอร์บอลโจนัทวุฒิเจอนิคลัสลาเซนก็มีคู่นี้แหละครับที่เข้ามาเสริมเป็นคู่ที่สามที่ผมเห็นเนาะ ก็มาดูกันครับว่าเสมาเพชรเนี่ยจะสามารถทวงบัลลังก์ ranking อันดับสองมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะปล่อยให้ฟิลิปเป้โลโบชนะตนเองสองครั้งติดต่อกันนะครับแต่เอาตรงๆถ้าพูดถึงไฟต์เนี้ยผมคิดว่าเสมาเพชรเอาชนะได้ไม่ยากนะขอแค่อย่าประมาทก็พอครับแล้วก็เดินหน้าทำต่อเนื่องเพราะว่าไฟต์ที่แล้วแกอาจจะอยากได้โบนัสนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เราเองสามารถเข้าใจได้แหละครับคนเราต่อยมวยก็อยากได้เงินเนาะเอาเป็นว่าผมขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจที่จะส่งให้เสมาเพชรชนะในไฟต์นี้นั่นเองนะครับแล้วก็ให้มีโอกาสได้ชิงแชมป์กับเจ้าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในอนาคตเนื่องจากโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ก็มีเปรยๆถึงเสมาเพชรเหมือนกันว่าอยากจะเจอต่อจากน้องโอนะครับก็เอาเป็นว่าขอให้ชนะละกันนะครับสำหรับวันนี้ Muay Thai Go Inter ขอลาไปก่อนสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่เราจะลงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Muay Thai Go Inter ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ